ครับเพราะน้องไปต่อยสากล
อ๋อ
น้องไปต่อยสากลนะต่อยวันที่7เนี่ย
อ๋อ
ให้เขาจะได้ฝึกตัว
30 seconds.
<laughs>
อันนี้นิดหน่อย
อันนี้สอนแฟนแล้วเราสบายแล้วอันนี้สอนแฟนแล้ว
ดูไว้
เย้เฮ้ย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 
Nice.
เฮ้ย โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยไปแล้ว
หนึ่งของเขาหนึ่งสองของเขาสามของเราจำไว้ดี
เตะเป้า เตะเป้ากัน
หนึ่งของเขาสองของเขาสามของเรา
ผู้เดียว ผู้เดียวต่อยกับ Harry ด้วยครับ
อย่าดึงมากอย่าดึง มาก
One minute down. Guys, huddle up. Come on.
ดึงมากอย่าดึงมากดีดี
Yes. Yes. Good.
ไปไหม
Come on, come on.
ไม่เอา ตุ้มตุ้มตุ้มเดินไป สองของเขาอ่ะอ้าวเขาทุบแล้วเขาทุบแล้วทุบตอบดิ
Nice.
เขาทุบตอบดิ
Come on, come on. Yes.
เออเขาทุบแล้วอ่ะทำยังไงทุบแล้วเขาตอบ
Nice.
โอเค
Oh, nice.
ดีดี
Come on.
โยกลอยโยกซ้ายเอาเขาทุบแล้วเบา
เอาเบาลูกเบาไม่ต้องแรงเกินครับเอาให้แค่โดน
Yes, yes, yes.
เบาทุบเบา
เอาแค่โดน
Down.
ทุบมีสปิริตอ่ะ
Better.
ดีมากกลับไว้ก่อน
ก็คือ
Nice.
ทุบแล้วเขาทุบแล้ว
จังหวะ Is only soft เลย
นี่ดี
โอ้ย good เดี๋ยวเบาๆเ
30 seconds.
เอาเบาเบียเบา
ดี๋ยวเบาๆครับเดี๋ยวเอาเบาๆให้
30 seconds, guys.
โดน
Come on.
เบานิ่งๆเน้น
slow
Oh, nice.
better, yeah.
เน้นแล้ว2 นาทีลูก
เอ้ย
ดีดึงออกมาเบียดึงออกมาเบีย สวย
Is
ดี
yeah.
ดีสวยแล้ว
Is
ทุบติดทุบเลยกลับทุบทุบลงทุบลงทุบลงอ่ะ
อุ้ยเดียเบาเดียเบาเดีย
Oh,
เอาเบาๆลูกเอา
nice one.
เบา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 
เบาๆครับลูก เอาให้แค่โดนพอ
Yes, good.
บังบังทุบบังโยกทุบบัง
Good.
Last 3 seconds, guys.
โยกทุบอย่าง เดียว โอ้ยทักคนมันมาต้องมาโยกทุบอย่างเดียวเอาปูด
Three.
Two.
ดี
One. Awesome. Done.
โอเค
Good. Good one.
เออ
Good one.
Teacher train เลยการ train
เตรียมตัวนะเตรียมตัว
เตรียมตัว